ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งใกล้พี่น้องทั้งไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกเนาะพี่น้องเนาะทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เนาะทางแฟนเพจ Facebook กับบ่าวแดกพากินเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้พี่น้องบ่าวแดกพาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆข้าวง่ายเนาะพี่น้องเนาะข้าวง่ายก็คือข้าวเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยแซ่ครับก้อยแซ่ ก้อยแซ่ลาบก้อยซอยแซ่คือว่าเนี่ยเขาจะเอื้อนว่าลาบก้อยซอยแซ่นะครับเพราะว่าเอาเนื้อมาแซ่เลือดปุ๊บมันสิ โอ้พี่น้องอยาก เพียนมาจากในบ้านพี่น้อง สดเลือดพี่น้องก็สิคักพี่น้องเอ้ยเอามาพี่น้องเอา โอ้อยากนะไม่แตก ก่อนอื่นก่อนก็ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนพี่น้องน้ำยาล้างมาเทียบก่อน กินเนื้อกินไข่ก็ต้องเติมน้ำยาหน่อยได้อพี่น้องเด้ออย่าว่าจะถือจะซ่ากันได้อพี่น้องเนาะ มันจังเข่าโลกนะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาคำเด้อพี่น้องเด้อ เอาบกนี่ไงหรอบอกฮะ เอาพอดีเพิ่นนี่แหละเอาเพิ่นพากินพอดีพอดี <coughs> โอ้ยขออนุญาตบาคำเด้อพี่น้องเด้อ ดีของเพิ่นดีพี่น้อง คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ สารคามน้ำบ่ต้องอย่าเก็บท้องนะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้หาข้าวห่อน้ำมากินกับบ่าวแดกบัดนี้ เขาก็ข้าวเย็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยผักเข้ากับหลายอย่างเด้อพี่น้องมื้อนี้แฟนผมตั้งให้หลายอย่าง หมากไอ้หมากอีกแล้ว ดอกผักแค่เอาบักทั่วบักแตงบัก โอ้หลายอย่างพี่น้องผักโอ้ยจักสิวางเนี่ยเอาลุยพี่น้องเดี๋ยวใช้ยาสาธยาหลาย มาพี่น้อง หิวเข่าหิวเข่าพี่น้องเอ้ย ทนทางก่อนเด้อพี่น้องเด้ออุ่นจำน้ำก่อน เห็นบ่พี่น้อง แต่พี่น้องไม่เห็น หอม มันมีแต่ว่าพริกหน่วยพี่น้อง ลืม ไว้ทั้งเดียว ผักแพรวของอามี่มากมือพี่น้อง หอมดีขนาดผักแพรวนะ ผักเนี่ยผมมักเลยพี่น้องแค่เอา แค่หน้า ก้อยเอาเลยพี่น้องเลยเนี่ย หอมผักเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ผักเขียวด้วยก็มี หลายผักมื้อนี้พี่น้อง คักพี่น้อง หอมผักแพวพี่น้อง หอมดี อีหลี ย่างบักแตง โอ้ย ย่างเหมือนไม่ได้กิน <laughs> ลอยเลือดขนานแท้ได้พี่น้องเด้อ เอา ผักยังเมื่อกี้นี่พี่น้อง ที่ยังผักขึ้นฉ่ายแหละ เดี๋ยวซดน้ำแล้วมีแฮงพี่น้อง โอ้คักคักพี่น้อง โอ้จังมันมีแห้งครับพี่น้อง <coughs> แซ่บคักนะ รางวัลนะ ใส่ดังสอนใส่มือในเปลืองเด้อ มื้อนี้แม่ ซอยแซ่มันก็แซ่บคักเลย เกลี้ยงตับเลยพี่น้องมื้อนี้เฮา เรียบวุด เกลี้ยงตับ พอพี่น้อง แซ่บคักมื้อนี้พี่น้องเด้อ ก้อยซอยแซ่ ก้อยเลือดซอยแซ่ล่ะพี่น้องเด้อ <coughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากัน อย่าลาอย่าล้างกันคือเก่าล่ะครับ ฮักกันแพงกันโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำแน่ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ